มื้อนี้รู้สึกแบบอยากนะคะ โอ้ จวดลงไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินแนวแซ่บๆ นะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ตำซั่วตีนไก่นะคะพี่น้อง ตีนไก่ตุ๋นนะคะพี่น้อง เบิ่งนะ มีแต่ตีนเปื่อยๆ นะคะพี่น้อง ผักของเฮาก็สิมีผักขานะคะพี่น้อง มีผักกันจองลวกนะคะพี่น้อง แล้วก็สิมีเม็ดกระถินนิดนึงนะคะพี่น้อง เต้าหู้ก็สิโรยลงไปเลยนะคะ อนุญาตโรยเม็ดกระถินนะคะ มาเด้อค่ะ มาแซ่บๆ คำใหญ่ๆ ไปนำเต้าหู้เด้อค่ะ มื้อนี้บ่พ้นเมนูเส้นคือเก่านะคะพี่น้อง เด็กเส้นเนาะ เฮ็ดแนวใด <laughs> ฉัน move on จากขนมเส้นไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มาค่ะ มาแซ่บๆ คำใหญ่ๆ ไปนำกันค่ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเลยนะคะ โลชั่นได้มากเลยวันเนี้ย ข้าวหนึ่ง น้ำปักมือค่ะพี่น้อง โพดเลย ผักกันจองลวกค่ะ เบิ่งนะพี่น้อง เต้าหู้ซั่วใส่ขนมเส้น คำบักใหญ่ๆ เลย เสียงก็สิดังแหน่นิดนึงนะคะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ผักขางามๆ ค่ะพี่น้อง เต้าหู้ก็ใส่อันขนมเส้นลงไปหน่อยเดียวนะคะ กินกันเปื่อยๆ นะคะพี่น้อง ผักกันจองลวก เสียดายเนาะ ใส่ขนมเส้นลงไปหน่อยเดียว แซ่บคักพี่น้องค่ะ เมนูแก้ส่วงนะคะ สุดยอดพี่น้อง ซั่วใส่น้ำตำบักหุ่งพี่น้อง ผักกันจองลวก เปื่อยดีดี องุ่นพวงไข่ปลาพี่น้อง เมนูนี้เผ็ดเด็ด สุดยอดพี่น้อง แซ่บให้พี่น้อง สุดยอดมากค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้กินคำใหญ่ตัดสวดก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ต้นหนเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ